สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำลายเซ็นเป็นตัวหนังสือสี โดยจะมีสีทั้งหมดประมาณ สิบ สีนะครับ หรือใครอยากได้สีอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปค้นหารหัสสีใน Google ได้เลยนะครับ โดยสีทั้งหมดที่ผมจะมาสอนดังนี้นะครับ จะมีอยู่ สีชมพู สีส้ม สีดำ สีม่วง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีขาวนะครับ หรือใครจะทำตัวหนังสือสามสีก็ได้นะครับ แต่จะใส่ตัวอักษรได้แค่สามตัวนะครับ เพราะว่ารหัสโค้ดมันจะใส่ยาวมากนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ สามสีเขียวเหลืองแดงครับผม หรือใครจะทำเป็นแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ เป็นสองสีและเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ หรือใครจะทำตัวเอียงหรือตัวหนังสือหนาก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ โค้ดที่เห็นทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างล่างคลิปไว้ให้นะครับ โอเคครับ มาเร็วเคมเร็วสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ